ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะแวะไปที่อู่ เจ ดี เอ็ม by Holly กันนะครับ ว่าวันนี้เขามี อะไรให้เราได้ดูกันบ้าง ก็เดี๋ยวเดินทางกันไปเลยแล้วกันนะครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่ เจ ดี เอ็ม by Holly แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเก็บสายไฟห้องเครื่อง Honda Jazz GD กันนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนกันยังไงบ้าง ไปพบกับเจ้าของอู่เลยครับ
สวัสดีครับ ผมฮอนเจ้าของอู่ เจ ดี เอ็ม by Holly นะครับ
อ่าก็
คันนี้เดิมๆรับรถมาสภาพนี้นะครับ
อ่า
เป็น Jazz สองพันห้า เครื่อง ไอ ดี เอส ไอ เกียร์ เอ็ม ที เจ้าของรถ วันนี้เจ้าของรถอยากได้ อยากได้ระบบ อี โม
อืม
ซึ่งในสเปคญี่ปุ่นอ่ะ มันไม่มีครับ มันจะเป็น มันจะเป็นเครื่อง VTEC เอ็ม ที เท่านั้นที่จะมีในสเปคญี่ปุ่น ก็เลยต้องมาเปลี่ยนเครื่องเป็น
อ๋อ
VTEC เอ็ม ที เพื่อจะใส่ระบบ อี โม
ของเดิมเป็น
ของเดิมเป็น ไอ ดี เอส ไอครับไอ
ไอดีเอส ไอ
ดี เอส ไอ เอ็ม ที
ซึ่ง ไอ ดี เอส ไอ จะไม่มีกุญแจอีโม
ใช่ครับ ในญี่ปุ่นจะไม่มีครับ ไม่มีระบบ
อ๋อ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องด้วย
ทีนี้ ไหนๆละ ก็ต้องวางเครื่องใหม่
อืม
หรือชุดสายไฟใหม่ เจ้าของก็เลยอยากให้ทำห้องเครื่องให้มันสวยๆหน่อย เก็บโล่งกัน
อ๋อ อ่านี่แหละ
แล้วก็ restore ห้องเครื่อง ชุบน็อตใหม่อะไรใหม่เงี้ย ให้มันดูใหม่ๆครับ
อ่าฮะ
ครับ ก็เนี่ย ภาพ step ที่มาวันแรก
เอ้เหมือนแรกเขาก็ทำมาแล้วนี่
ใช่ครับ รถเขาก็สวยอยู่แล้วครับ
เออ
เดี๋ยวมาทำเพิ่ม เก็บห้องเครื่องมันสวย
อันที่เพิ่มไปก็คือเริ่มจากทำอะไรบ้าง
ๆอ่า ก็เริ่มจาก อ่า อันนี้รื้อสายไฟรื้ออุปกรณ์ห้องเครื่องออกหมดเลยนะครับ เตรียมยกเครื่องลง
อ๋อ ห้องเครื่องเดิมนี้จะไม่ได้พ่นไม่ได้พ่นสีเหลืองทั้ง
ใช่ครับพ่นแค่ตรงแก้มสองข้างอาคารบน
อืม
อ่าครับ อ่า อันนี้รื้อเสร็จแล้ว
อ๋อ นี่คือ
ใช่ครับ
เลือกด้วยความรวดเร็ว
ครับ มาตรงกลางยังเป็นสีเทาอยู่
อืม อ๋อสีเดิมเป็นสีเทา
คานล่างมันสีเทาครับ
อ๋อ
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวรื้อออกหมดเลยนะครับ
อืม
อ่า ตอนนี้รื้อเกลี้ยงแล้ว <coughs> หม้อลมเบรกออกแล้ว ปั๊มคงปั๊มคลัตช์ท่อแป๊บอะไรออกเกลี้ยงหมดแล้วครับ
อืม อืม อันนี้เราทำไม่หมด
ครับ เดี๋ยวเตรียมสไลด์ไปอู่สีครับ อ่า
ขั้นตอนก็คือพอเรารื้อเสร็จเราก็ต้อง
ส่งไปอู่สีครับ
ส่งไปอู่สีก่อน
ครับไปทำเรื่องสีก่อนไปทำเรื่องสีเรื่องอุดห้องเครื่องก่อนครับ
อืม
อ่าครับ
เราก็ mark ไปว่าจะเอาตรงไหนบ้าง
ใช่ครับแล้วก็ผมก็วงไว้ให้เขาว่ารูไหนไม่ได้ใช้เงี้ยก็เชื่อมเชื่อมอุดเหล็กนะครับแล้วก็โป๊เก็บสี
อืม อืม อืม
เนี่ยเนี่ยนี่เชื่อมแล้ว อย่างอันเนี้ยจะมีขาฐานกล่องฟิว
อืม
อ่าก็ล้อออกเพราะว่าเราไม่คิดจะกลับมาเดิมแล้ว
เอาแล้วไปไว้ไหนของฟิว
เดี๋ยวดูหลังๆเดี๋ยวให้ดูหลังๆอ่าอันนี้ฝั่งฝั่งแบตเตอรี่นะครับก็เอาขาแบตเตอรี่ออกหมดเลยเหลือไว้แต่หูยึดแท่นเครื่องไอ้แท่นเกียร์
อ๋อ อ๋อแผ่น
ครับ
ฐานฐานแบตเตอรี่ก็เอาออก
ใช่ครับหรือโป๊หรือออกหมดเลยโป๊อุดรูอันนี้ขั้นตอนพ่นสีละ พ่น
ย้ายย้ายแบตนี่ก็ยังไม่บอกใช่ไหมว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปก็ได้ครับเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
อ่า อันนี้ก็พ่นรอบ
อันนี้พ่นสีแล้ว ครับ
อ๋อ ตอนตอนอยู่อู่สีนี่ใช้เวลากี่วัน
เอ่อประมาณนัก สิบ สิบ ประมาณนักสิบวันถึงสิบห้าวันประมาณนะครับ
อืม ตีว่าสิบห้าวันแล้วเนาะ
ครับผม ก็พ่นฝาครอบเครื่องด้วย
อืม
คานหน้า หูฝากระโปรง
อืม
นี่ก็เก็บสีภายในซุ้มล้อ
อืม
พ่นดำ นะครับอ่ะสไลด์กลับมาแล้วครับ
อ่ากลับมาแล้ว
มาโล่งๆเลย
กลับมาแล้วด้วยสภาพห้องเครื่องที่เรียบเนียน
ใช่ครับเห็นไหมดูสองข้างครับโล่งสวยงาม
อืม
คันนี้หลักๆคือ <coughs> เจ้าของอยากจะใช้ระบบเบรกแบบเดิมจะพยายามไม่ยุ่งกับแป๊บเบรก ก็เลยแป๊บเบรกก็เลยต้องต้องหยุดยังไว้อยู่
อ่าอันนี้ห้องเครื่อง
อันนี้พวก <coughs> อ่าพวกเนี้ยอันนี้คือชุดระบบเบรก เราปล่อยเดิม
อ๋อเป็นแบกเดิม
อ่าเราปล่อยเดิมหม้อลมหม้อลมเป็นชั้นครึ่งของฟิตเก็บสี
อืม อืม อืม
แป๊บอันนี้ชุดแป๊บเบรกเดิม
อืม
จัดล้างทำความสะอาด ครับประกอบเข้าตำแหน่งเดิม
อืม อันนี้มี เอ บี เอส ด้วยปะ
อ่าคันนี้ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส
อ๋อ
ครับ คอนเซปต์คือเจ้าของเขาต้องการเบรกเดิม
อืม
อ่า เขาเน้นให้สวยงามแค่ตรงช่วงแก้มเฉยๆเบรกเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืม อืม
อ่าแล้วพวกนี้ก็
อันนี้มาส่วนประกอบห้องเครื่อง
อ่าครับ
พวกน็อต
พวกน็อต น็อต น็อตเครื่องน็อตอุปกรณ์บนห้องเครื่องพวกขายึดแท่นเกียร์
โอ้
ขายึดแท่นเครื่องแท่นเกียร์ อันนี้ก็ปั๊มเบรกหลังเอาไปชุบซิงค์ใหม่
อืม
เนี่ยขายึดต่างๆครับเอาไปชุบใหม่หมดเลยครับ เพื่อให้ห้องเครื่องมันดูใหม่
ทุกชิ้นในห้องเครื่องวะ
ใช่ครับแล้วก็ header เอาไปปัดเงาเส้นแทน cat ไปปัดเงา
อืม
เนี่ยครับ
โอ้เพียบเลย
ใช่ครับ น็อตแพร่ล่างอะไรก็ชุบใหม่หมดเลย
อันนี้คือน็อต
ครับ
ของเดิมหรือว่าเราเบิกใหม่
น็อตของเดิมครับน็อตของเดิม
อ๋อ
ถอดถอดก่อน ถอดแล้วไปชุบแล้วค่อยกลับมาประกอบ
อืมท่อไอเสียนี่ยังไง
H เอช เจ เอส ครับ
อ๋อ
ตอนแรกมันมาสภาพใช้งานครับก็ขึ้นดำๆไปปัดเงา
อืม ตัดของก็ดูใหม่เลย
อ่าครับอันนี้ก็อันนี้ก็ เจ เอส แทน cat อ่าพวกนี้ยิงทรายครับ
อืม
พวกนี้ยิงทรายพวกขาแท่นเครื่องแท่นเกียร์ยิงทรายครับ
อ๋อ
อันนี้ชุบซิงค์ อันนี้พวกน็อตปั๊มเบรกคาลิปเปอร์ขาคาลิปเปอร์สปริงพวกนี้ชุบชุบซิงค์หมดเลยครับ
อืม
อ่า
อันนี้ก็เริ่มประกอบ
อันนี้ อ่านี่เริ่มประกอบครับ นี่ก็ พวกระบบเบรกเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินเรื่องสายไฟ
อืม ของเบรกเราไม่ได้ดัดท่ออะไรอย่างนี้เนาะใช้ของเดิม
ใช่ครับ ไอ้ท่อนี้นะครับท่อยางนี้เป็นท่อฮีเตอร์ของระบบแอร์
อ๋อ
ใช่เรายกญี่ปุ่นมาใส่มันเลยมีฮีเตอร์ซึ่งปกติบ้านเราไม่มีจะเป็นรูอุดธรรมดาเฉย
อืมอืม อันนี้คือเปิดฮีเตอร์ได้ด้วย
ใช่ครับมีฮีเตอร์ด้วยครับ
เต็มระบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับก็คือย้ายสเปคญี่ปุ่นมาเลย
อืม
นี่กำลังเข็นมาเอาเครื่องลงแล้ว
อืม
ก็ก่อนขึ้นก็เปลี่ยนพวกซีลฝาวาล์วท้ายแคมหน้าแคมอะไรครับอุปกรณ์
อืม
พวกที่มันจะรั่วครับก็เปลี่ยนยกทีเดียวเลย
อืมอืม โอ้ไฟแดงเลยทีนี้
ครับตั้งวาล์วล้างลิ้น นี่เตรียมขึ้นแล้ว อันนี้ชุดแพร่ล่างก็ทำสีหมดนะครับ
อืม
ได้ดูใหม่ๆ
อืม
ครับ นี่ปั๊มเบรกเห็นไหมครับพอประกอบแล้วก็จะดูใหม่เลย นี่ปั๊มเบรกหลังเมื่อกี้ที่เราให้ดู
อ๋อ
ครับ
เอ๊ะชุบหรือยิงทรายนะชุบ
ชุบครับชุบซิงค์ครับ
ชุบ อืม วิท่อ
นี่ก็
ท่ออะไรอ่ะ
พี วี ซี วาล์วครับ
อ๋อ
ตัดท่อแป๊บอะไรที่มันเกะกะหน้าเครื่องออกได้ดูโล่งๆเห็นไหมน้องน็อตชุบใหม่
อืมสวยงาม
แคม อันนี้ก่อนยกขึ้นนะครับ แพร่ล่างเตรียมเรียบร้อยเปลี่ยนยางทำสีเปลี่ยนน็อต อันนี้
ทุกเม็ด
อ่าครับยกขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเริ่มจะสวยแล้วอันนี้
ครับ ยกขึ้นมาแล้ว เห็นไหมพวกน้องน็อตเนี่ยจะใหม่ยางแท่นเครื่องใหม่ อะไรเงี้ยน็อตขาตั้งอะไรเงี้ย อ่าลงมา อ่านี่ก็ถ่ายจากด้านล่างนะครับ
อ๋อ
เนี่ยหัวน็อตเห็นไหมใหม่หมดเลย
<coughs> โอ้ช่วงล่างก็เปลี่ยนด้วยนะ
นี่ใส่ ของเดิมครับเก็บสีเพราะว่าคันนี้เพิ่งทำช่วงล่างมาเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนก็เลยเก็บแค่สีให้มันดูใหม่เฉย
อ๋อ อืม อืม
พอประกอบแล้วก็ดูสะอาดตานี่เฮดนะเงาแวบ
อืม
นี่น็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง Spool น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ใช้
วะ
Spool หมดเลย
อ๋อ
ตอนนี้สตาร์ทติดแล้ว
อ๋อนี่ประกอบเรียบร้อยแล้ว
ก็ ที่ถามเรื่องกล่องฟิวใช่ไหมครับ
อ่าอยู่ไหน
นี่กล่องฟิวเรามาอยู่ตรงนี้
อืม
นี่ครับตำแหน่งของที่วางกระป๋องฉีดน้ำฝนหน้าครับ
อ๋อเดิมเป็นกระป๋องนี่แต่เราไม่ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้โล่ง
อ่า
อ่าเอากระป๋องออกไปเอากล่องฟิวย้ายอยู่นี่แทน
อืม
แล้วก็ฝั่งนี้ก็ไว้แบต
เขียวๆนี่คือแบตเตอรี่
ใช่ครับ
อ๋อ แต่อันนี้ก็เป็นแดนลำบากหน่อยดิ
ก็นิดนึงครับ
<chuckles>
อยากสวยก็ต้องแลกครับ
ในห้องเครื่องก็มีกรองเกลิงใหม่
<laughs> นะครับ ครับ กล่องนี้มีมาอยู่แล้วแต่งมาอยู่แล้ว
อ่า อืมอืม
เห็นไหมอะไรพวกนี้ก็ชุบเนี่ย มือเปิดฝากระโปรง
อ๋อตัวล็อกมันเหรอ
ดูเรียบร้อยใช่ครับขาแผงแอร์ขาหม้อน้ำ
อืม โอ้ทุกเม็ดจริงๆมีอันไหนที่ลืมลืมชุบบ้างไหมฮะ
ครับ มีครับไปชุบแก้ใหม่
อ๋อ
<laughs> พวกน็อตไดชาร์จอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ สวยงาม
ครับ
อ๋อนี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้
ใช่
แต่ต้องแบตแบตอันเล็กหรือเปล่า
ก็แบตไซส์มาตรฐานครับ
ถ้าก้อนใหญ่นี้ใส่ได้ไหมหรืออาจจะ
เกะกะครับนี่ก็แน่นละ
อืม อืมอืมอืม
นี่ก็เป็นกล่องรับรีโมทไร้สายรีโมทไอ้ไฟตัดหมอกครับ
อ๋อ
ครับ
มีรีโมทตัดหมอกอีก
ใช่ นี่ท่อแอร์
อ๋อ อืม
ท่อแอร์วิ่งมานี่
อ๋อนี่ท่อแอร์
ครับ กล่องฟิว
อันนี้เติมน้ำยาแอร์ตรงไหน
เติมยาอยู่ที่ห้องห้องเครื่องครับอยู่ด้านบนนี่อยู่ตรงนี้
อ๋ออ๋อมีจุดเติมอยู่ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ครับ อ๋ออันนี้ลูกชาย
เอ้า นี่เจ้าของร้านนี่
<laughs>
อนาคต เอาโต๊ะตรวจสภาพแล้วผ่าน
ครับนี่ก็น็อตล้อ Spool เบิกมาใหม่
อืม ไอ้พวกนี้มันยังมีให้เบิกอยู่หรือ
มีครับพรมคาโล
อืม
คาโลเบิกใหม่
โอ้โหเบิกใหม่
ราคาบาเลือด
เท่าเท่าไหร่นะครับตอนนี้
ผมไม่แน่ใจนะนี่พี่เขาเบิกมาเองน่าจะเกือบเกือบหมื่นมั้ง
อืม
ผมไม่แน่ใจนะ
อืมอืมอืม
มาถึงเรื่อง ถึงเรื่องระบบ อีโม นะครับ
อ่า
อุปกรณ์ อีโม อ่ะ
โอ้เยอะมาก
เยอะครับ คอนโซลให้ดีมายกอันเลยครับ แต่นี่คือคอนโซลยกสายไฟมาเลยครับ
อ๋อเราต้องเปลี่ยนคอนโซลด้วยใช่ไหม
อันนี้ เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ ถ้าถ้าของญี่ปุ่นมาสภาพเย็นเราใช้ของเก่าดีกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดมาสวยยกใส่เลยครับ
อืมอืมอืม
นี่ก็สายไฟในรถ อันนี้สายไฟห้องเครื่อง
อืม
นี่สายไฟประตูคู่หน้า นี่กล่องเครื่อง นี่ชุดคอกุญแจ คอแกนพวงมาลัยครับ
อืม อืม
กระจกมองข้าง มือเปิดนอกคู่หน้า
โอ้โห
แล้วก็ฝาท้าย
เอาฝาท้ายเปลี่ยนด้วยเหรอ
ฝาท้ายถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ต้องเอาชิ้นนี้คาดเอวเพราะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้
อ๋อ
ครับ แล้วก็มีมือเปิดด้านในที่มีเซ็นเซอร์อยู่ แล้วก็สายไฟของฝาท้าย
อืม อ๋อ
ย้ายได้พอดีย้ายได้
อืมอืมอืมอ๋อต้องมาครบๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ตอนรื้อภายในนะครับ
อ่า
นี่ใส่ตู้ blower ญี่ปุ่นแล้ว นี่ตู้ blower นะครับ
อืม
อันนี้ตู้แอร์ญี่ปุ่น ใส่หมดละ
อืม
เตรียมประกอบยกคอนโซลขึ้น อ๋อ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์รับสัญญาณกุญแจอยู่ใต้ไฟท้าย
หมายถึงว่าถ้าเราเดินมาด้านหลังก็ตัวนี้เป็นตัวรับเนี่ยอ่า
ใช่ครับมันเป็นตัวรับหาสัญญาณของกุญแจ
อืม
จะมีซ้ายขวานะครับ มีสองข้างเลย
อืม ถ้าถ้าไปด้านหน้าก็คือสัญญาณตัวรับสัญญาณอยู่ตรงมือจับมือเปิดอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มีที่มือเปิดกับที่กระจกมองข้าง
อ๋อ
ถ้าด้านหน้านะครับ
อ่า
ถึงต้องเปลี่ยนกระจกมองข้างด้วย
อืมโอ้ตายแล้วเยอะเหมือนกัน
เซ็นเซอร์เยอะครับ ตรงกลางรถก็มีอีกตัวหนึ่ง
อืม
ตรงข้างบนนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ตรงท้ายรถก็มี ท้ายรถตรงหลังเบาะหลังอ่ะ เบาะแถวหลังครับ ก็มีอีกตัวหนึ่ง
เออเออเหมือนจะจุกจิกกว่าแอร์นะเนี่ย
ใช่ครับ มันจะละเอียด เพราะมันจะได้รู้ว่า รีโมทอยู่บนรถ หรือว่าอยู่นอกรถ
อืม
ส่วนระบบแอร์ก็ ท่อโลนะครับ ท่อน้ำยากลับครับ จะออกมาที่แก้ม แล้วก็วิ่งมาที่คอมแอร์ คอมแอร์อยู่ตำแหน่งนี้อยู่แล้ว
อืมอ่าฮะ
คันนี้แก้แค่เส้นเดียว ไอ้ท่อไฮ จะเป็นเดิมครับ แป๊บจะเป็นแป๊บอยู่ตำแหน่งเดิมมัน เพราะว่าไอ้แป๊บตัวนี้มันก็ไม่ค่อยได้เกะกะหรอกครับนิดเดียว
อ๋อ อืม อืม
จะเกะกะแค่ท่อโลนะครับที่ต้องย้ายไปที่แก้ม
อืม อืม อุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้าง นอกจากที่ทำห้องเครื่องทำอีโมก็มีของเล่นอันอื่นบ้างจุกจุกจิกจิกเลย
มีอันนี้ก็อะไรเยอะอยู่ ออปชั่นคันนี้นะครับ ที่มีมาก็สวิตช์เสาโปกลางคอนโซล
อืม อืม
พ่วง Spoon นะครับ พร้อมลายเซ็นลายเซ็น คิ้วครอบบังใหม่ หลังเต่าคาร์บอน
คาร์บอนด้วย
ฝาเก๊ะคาร์บอน
อืม
หัวเกียร์ เกียร์น่าจะ Spoon มั้งท้ายเคเรน
อ่า
นี่สำนักสำนัก
ทางสำนักนี้ต้องมีไปที่ไหนก็เจอ
<laughs> ปลายท่อ Spoon เอ็น วัน ครับ
อืม
หางหลัง Spoon ภายในโดยรวมสวยงามเลย
เบาะ Recaro รุ่นไหนก็ไม่รู้
เบาะ Recaro Raptor
อ๋อ
พรม Carlo กล้องถอยหลัง Honda Access ตรงรุ่น
อื มอืมอืม
เบาะ Raptor
อ่า
สวยกริบเพิ่งไปซักมาเลยครับ
อืม
สวิตช์ดำ พับกระจกไฟฟ้า
อันนี้
ปรับกระดกไฟหน้า
อ่า อ๋อ
รีโมทไฟตัดหมอกไร้สายครับ กุญแจลูกบิดอีโมครับ
อ่า กรองกรุ๊ปเอ็ม
กอง GruppeM
เป็นกรองสามัญประจำบ้านไปแล้ว
ใช่ครับยังกับกองเดิมเลยมีทุกคัน
เออเยอะเหลือเกิน
อันนี้เดี๋ยวรูปเดี๋ยวไป ลงไว้ในคลิปอีกทีหนึ่ง คำหน้า Spoon
อ่า
ฝาครอบน้ำมันเครื่อง Spoon ท่อน้ำซัมโก้มั้งครับ ฝาน้ำ Spoon
อืม
กอง GruppeM เบรก Spoon น็อตล้อ Spoon ล้อ Spoon ยางตองแปด
ท่อ Spoon ฝาฝาหน้าก็ Spoon เดี๋ยวเราไม่ได้พูดถึงฝาอ่า
ฝาหน้า Spoon ครับมีเพจ นี่
ลายลายหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ Spoon มีแค่ลายหนึ่งลายเดียว
อ๋อ
จะมีรุ่นมีเพจกับไม่มีเพจครับ
อืม
อันนี้รุ่นมีเพจ
อืม มีเพจนี้เก่ากว่าหรือไง
เหมือนจะใหม่กว่ามั้ง
อ๋อใหม่กว่า
ครับ ให้ดูรูปตอนเสร็จนะครับ อันนี้ก่อนทำ
อ๋อ
อันนี้ทำเสร็จครับครับ
ข้างล่าง before บน after ตอนแรกมันก็สวยแต่ว่ามันก็ยังแน่นๆอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้โล่งเลย
แล้วก็สวยแล้วทำลงอะสวยกว่าเดิม
มาอาบไปก่อน
พี่ทาจะเอามุมไหน ให้เขาอยู่ข้างหลังหรือยังไง
ให้เขาอยู่ข้างหลังเออ
เอ็มอยู่ข้างหลังพี่นะ
รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่อง RealLife Motor ด้วยนะครับ